TIPMSE Talk 2022 Pack Back เก็บกลับบรรจุภัณฑ์เพื่อวันที่ยั่งยืน TIPMSE Talk สนับสนุนโดย บริษัทโออิชิกรุ๊ปจำกัดมหาชน
ค่ะคุณผู้ฟังมาในส่วนของบรรจุภัณฑ์โลหะอโลหะกันบ้าง ซึ่งหากเป็นบรรจุภัณฑ์ในกลุ่มนี้นะคะ จะขอนำเรื่องของกระป๋องมาเล่าให้ทุกท่านฟังค่ะ โดยกระป๋องในประเทศไทยนะคะ มีอยู่ 2 ประเภทก็คือกระป๋องอลูมิเนียมและกระป๋องเหล็ก โดยจุดเริ่มต้นของการสร้างกระป๋องขึ้นมานั้นนะคะ เริ่มต้นมาจากฝรั่งเศส สมัยนโปเลียนได้มีความพยายามในการหาวิธีเก็บรักษาและยืดอายุเสบียงอาหารสำหรับทหารเรือ ที่ต้องออกทะเลเป็นเวลานานๆ โดยเมื่อคริสตศักราช 1809 นะคะ นิโคลัส แอปเปิลชาวฝรั่งเศสได้นำอาหารใส่ขวดแก้วปากกว้าง และปิดให้แน่นด้วยจุกก๊อกนะคะ เคลือบด้วยแว็กแล้วต้มในน้ำเดือดทำให้อาหารไม่เสีย ซึ่งถือว่าเป็นหลักการเริ่มต้นของกระป๋อง ต่อมาในปีคศ 1810 นะคะ ปีเตอร์ดูแรนพ่อค้าชาวอังกฤษ ใช้วิธีเดียวกันแต่เปลี่ยนเป็นกระป๋องเคลือบดีบุกและจดสิทธิบัตรขึ้นในปีคศ 1813 ไบรอัน ดีคินและจอห์นฮอลล์นะคะ เปิดโรงงานกระป๋องแห่งแรกในประเทศอังกฤษ ซึ่งเป็นการทำผลิตด้วยมือทั้งหมด ในศตวรรษที่ 19 นะคะ จึงมีการพัฒนาการผลิตโดยเครื่องจักรขึ้นเป็นครั้งแรกทำให้ผลิตได้เร็วขึ้นและมีรูปทรงหลากหลาย กระป๋องจึงได้รับความนิยมถึงปัจจุบัน แล้วกระป๋องแต่ละชนิดแตกต่างกันอย่างไร ไปฟังกันต่อในตอนหน้านะคะ
Pack Back เก็บกลับบรรจุภัณฑ์เพื่อวันที่ยั่งยืน